เชฟก้อย ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เฮามาจัดเมนูก้อยป๋าครับ ก้อยป๋า
โอ้ย ก้อยอีกก้อยเลยนะ
ก้อยป๋านิลครับ วันนี้มากิ๋นวันเกิด วันเกิดหลานน้อยครับ วันนี้มากิ๋นวันเกิดน้องกัปตัน ลูกบ่าวเชฟกรครับ นี่ครับ ป๊าด ตัวจิ้นงาม ก้อยครับ ก้อย คนซอยก็จื้อก้อย แหม ป๊า มันเนี่ยก้อยป๋าแหม นี่ เอฟซีถามหาเชฟกรขนาดนักนะ เชฟกรบ่ลงคลิปเลยอะ รอกดไลค์ได้ก็ได้ นี่ครับ
อันนี้ต้ม อันนั้นใส่หยัง
ต้มปลา
เออ อันนี้ใส่นอกต้ม